ปล่อยมาปล่อยมาเด้อเจ้าที่เจ้าทำเพราะว่าพระ เอาพระไว้ยังไงไม่ได้นะเพราะว่าต้องกลับไปจำพรรษา
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่าเล่นอะไรแรงๆนะเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยคลิปเนี้ย ถ้าปกติไม่เคยเลยนะไม่คิดจะเข้าด้วย1 2 3อุ้ยใส่ล่างอย่างนี้อันตราย ลงได้เหรอคะอาจารย์
ได้
ถามจริง
ลงกันไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้พระอาจารย์นำก่อนสไปเดอร์แมน
หัวอุ๊ย
เป็นร่มฉัตรนะคะแล้วก็จะมีเสาค้ำแล้วก็จะมีอะไรอยู่ตรงกลางเนี่ยมีความขลังยังบอกไม่ถูกพูดง่ายๆเหอะเป็นอะไรที่ดูแล้วมหัศจรรย์มากนะคะ เป็นไง adventure ไหมเมื่อกี้ถ่ายทางเข้ามาหรือเปล่า เห็นไหม การทำบุญบอกแล้ว ทำบุญเนี่ยทำแบบว่าที่กันดารมากๆที่นี่น้ำไฟไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไม่มีวัดเนี้ยก็พี่เปิ้ลเนี่ยมาพูดง่ายๆเป็นโยมอุปถากเนี่ยปีนี้น่าเป็นปีที่เกือบ20แล้วล่ะ พูดง่ายๆมาทำถนนทางเข้าแท้งน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกุฏิอย่างเงี้ย ก็จะมาทำสร้างไว้สำหรับคนมาปฏิบัติธรรม เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นศาลาไม้ตรงนี้เก่าๆผุแล้วก็มาทำกุฏิใหม่ให้พระอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกุฏิพระกันเลยค่ะ ลาภสักการะไม่มีบิณฑบาตทีก็เดิน3 โล 4 โลอาจจะได้บ้าน ตักบาตรสักหลัง แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็อยู่กันแบบสมถะพูดง่ายๆเถอะ ก็คือทำสวนทำไร่กันน่ะ
ค่ะ
ท่านก็จะได้พูดง่ายๆเดินไปเจอใบมันเจออะไรอย่างเงี้ยดอกแคท่านก็เด็ดมา
ค่ะ
ใส่พริกป่นใส่อะไรคือท่านอยู่แบบ พูดง่ายๆถ้าพระที่ไม่ปฏิบัติจริงๆแล้วไม่สมถะไม่ละโลภไม่อะไรเนี่ยอยู่ที่นี่ได้ แต่หายากสมัยมาใหม่ๆเนี่ยโอ้ยงูเอยอะไรเอยโอ้ย ผึ้งเนี่ยต่อยอะไรเงี้ยลำบากมากตัวเตอผื่นแบบเต็มไปหมด เนาะ
อันนี้ไม่ได้ฝนนะคะ
ละออง
ละออง
เราดูอากาศเห็นไหมป่ะ
อองน้ำค้างค่ะ
เดี๋ยวเราไปนมัสการอาจารย์กันดีกว่า นมัสการค่ะอาจารย์
แข็งแล้ว
สมัยก่อน 15ปีก่อนโอ้ยเปิ้ลมานี่
เดี๋ยวนี้มันดีแล้วทางดีแล้ว สมัยก่อนมานี่ใช่
รถนี่ถลายลงข้างตลอดถามอาจารย์เลี่ยมเนี่ย
เหมือนกัน
ตลอดยังบอกเลยโอ้ยวัดนี้ไม่รู้ชาติก่อนฉันทำบุญทำกรรมอะไรมา มาทีไรก็รถมันลงข้างทางอ่ะสมัยก่อนก็ยังไม่มีตังค์อ่ะ
แต่ก่อนที่เข้าน่ากลัวที่สุดคือตรง
อาจารย์โทรมาเอาโถมเอาดินลงเอาหินลงนะอาจารย์เนาะเอาลงไปก็ลองละลายให้ครั้งที่สองก็ให้จนครั้งที่สามอาจารย์บอกอะไรนะที่ว่าพวกเจ้าหน้าที่ก็จะมาทำให้มันแข็งขึ้นอะไรขึ้นนะ
มาช่วย
เพราะกุฏิอาจารย์ตอนนั้นอ่ะโหเดินขึ้นทีพูดง่ายใจไม่ดีเลยพื้นแบบ
ศาลา
ศาลาไม้เก่าอ่ะ
เก่าอันนนงานเก่าที่รื้อออกไหม
โอ้ยขึ้นเวทีหลายๆคนพี่เอ้ย
หยบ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 
ในใจคิดตายแล้วถล่มมันจะทำยังไงวะ
พอหลังนั้นพังเขามาทำตรงหลังไม้ตรงนี้ ใต้ต้นมะขามเนี่ย
อันนี้ดีกว่า
ทีนี้ก็เลยมาตรงนี้
แข็งแรง แข็งแรงแน่นอน
เดี๋ยวประวรณามขาดเหลืออะไรบอกนะ
แหมฉันก็พูดอย่างนี้กับอาจารย์มาตลอดเนาะ
ครับ ไหว้พระนะครับ
ก็ได้นะอาจารย์เนาะ
จ้า
ของเยอะ
สาธุ ทางนี้มา
ก็เปิ้ลก็ภาวนาเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์ขาดเหลืออะไรเปิ้ลก็ดูแลเหมือนเดิมนะคะอาจารย์
จ้า
ค่ะ
จ้าสาธุเอวัง
ถ้าเกิดว่าใช้วาจาหรืออะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องก็ขอให้อาจารย์อโหสิกรรมให้เปิ้ลด้วยนะคะ
อ๋อจ้า จนมืดพูดง่ายๆไอ้พวกที่ว่ามาเนี่ยจนกลับไปหมดปล่อยพระทิ้งไว้รูปเดียวทีนี้อาจารย์ก็โทรเรียกผู้ใหญ่บ้านออกมาช่วยอาจารย์จุดธูปกำหนดจิตบอกกล่าวเขาบอกว่าอ๋อ ปล่อยมาเด้อเจ้าที่จะทำเพราะว่าพระ เอาพาไว้ยังไงไม่ได้นะเพราะว่าต้องกลับไปจำพรรษา คือตอนจะลงไปตามกับผู้ใหญ่บ้านนะลงไปยังไม่ทันลงไปแล้วเขากลับขึ้นมานี่แหละ ทีนี้แกมาสอบถามกันเป็นยังไงมันเป็นยังไงถึงไม่ขึ้นมาครับผม เขาบอกว่า มันมีเพื่อนอยู่ในถ้ำเขาบอกพระนะ มันมีเพื่อนอยู่ในถ้ำคนหนึ่ง บอกว่าท่านยังกลับไม่ได้ต้องปฏิบัติอยู่นี่ต่ออีกสัก 4-5 วันถึงจะกลับไปได้เขาก็ ไปด้วย เวลาพวกลงไปตามหาเนี่ย ส่องไฟมาโดนหน้าอะไรเขาก็มองไม่เห็นครับบอกจนอาจารย์บอกกล่าวเนี่ยแหละ เขาถึงปล่อยมา
เล่นของใช่ไหมพี่ พี่เล่นของใช่ไหม
เคยนี่ไว้ตรงหน้ารถ
ใช่ค่ะ
พี่จะไปทำอะไรพี่จะเอาธูปไปทำอะไรพี่เล่นของใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่าเล่นอะไรแรงๆนะเอาไว้เจ้าที่บอก
ไว้เจ้าที่ค่ะเจ้าที่เจ้าทาง
เพราะว่าวันนี้เราจะมุดถ้ำกัน บอกเลยนะว่ารายการ Madample 50 Plus บอกเลยว่าถ้ำเนี้ยกดสำรวจ และเป็นคณะแรกด้วยที่จะเข้ากล้าพูดเลย เพราะยังไม่มีใครเคยเข้ามาที่นี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากที่เนี้ยเราพูดง่ายๆเหอะมาทำบุญกับท่านมาเนี่ย20 ปีแล้ว เดี๋ยวเราดูทางเดินเข้านิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวซูมกล้องขึ้นมา ช้าหน่อยแต่ชัวร์ ตอนขึ้นไงเนี่ยอาจารย์
ดึงเชือกเพิ่มถอยหลังกลับหลังด้วย กลับหลังจับมือจับเชือก กลับหลังอย่า
ขอวิธีเอาแล้วกันวิธีลงแบบนี้เรา แนว adventure
คือกระเป๋าพกพานี่สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อเปล่าหรอกฉันกลัวหล่น ป่ะ ก็บรรยากาศในถ้ำนะคะดูจากหินย้อยเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นแบบพันๆปีได้นะอาจารย์เนาะ
ล้านปี
โอ้โหแบบ งดงามมากงดงามมาก ตอนนี้นะทุกคนเราเดินผ่านเป็นเหมือนแบบประตูอะ เล็กๆเนี่ยดูดิเป็นแบบประตูเล็กๆงดงามมากเลยอะ ดูดิโห ขอแนะนำนะคะว่าถ้าใครมาเดินถ้ำเดินอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งหนึ่งต้องมีผู้ชำนาญทาง 2อุปกรณ์ก็คือเรื่องของน้ำนะคะ3ก็คือต้องมีคนอยู่นอกถ้ำ1คน นะคะเผื่อมีปัญหาอะไรยังไงก็จะได้ประสานงานได้กับทางเจ้าหน้าที่ด้านนอกถ้าเกิดว่า เกิดอุบัติเหตุหรือพวกเราไม่ได้ออกไปนานหรืออะไรอย่างเงี้ย4ก็คือเรื่องของถังออกซิเจน นะคะเพราะว่าในถ้ำเนี่ยอากาศค่อนข้างจะน้อยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อ เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย ก็เวลาเข้าถ้ำเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าอย่างเราเจอพวกแบบเนี่ย พวกหินย้อยพวกน้ำพวกอะไรเนี้ยท่านบอกว่าอย่าพยายามเอามือเราเนี่ย ไปจับหรือสัมผัสนะคะพี่เปิ้ลก็ไม่เข้าใจไม่ถามนะคะแต่ว่าท่านบอกว่ามันเขาเรียกอะไรทางวิทยาศาสตร์มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่พี่เปิ้ลก็ไม่ทราบตรงนี้นะคะก็เอาเป็นว่าท่านบอกมาอย่างนี้ก็บอกต่อเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไปเข้าไปแบบว่า adventure นะคะแบบที่พี่เปิ้ลมาวันนี้นะคะก็เอาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันค่ะไม่รู้ถูกหรือผิดนะ ดูสิเห็นไหมเนี่ย ที่ยาวๆเนี่ย เป็นรากไม้นะ โหแบบไม่น่าเชื่อเลยรากไม้ยาวแล้วดูแบบตรงมากตรงแบบตรงเหน่าเลยอะ นี่เป็นรากไม้จริงๆเหรอคะอาจารย์
รากไม้แล้วก็จะไปยอดเขาโน่น
โอ้โหมหัศจรรย์มาก ไม่เคยเห็นนะเนี่ยรากไม้ยาวขนาดนี้ เข้าไปดูอะไรต่อไป ตื่นเต้น
ดูแค่วิธีอาจารย์ขึ้นเท่านั้นแหละ จำวิธีอาจารย์เหยียบไปเท่านั้นแหละ
บอกเลยนะเนี่ย เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยคลิปเนี้ย ถ้าปกติไม่เคยเลยนะไม่คิดจะเข้าด้วยทุกทาง ตายแล้ว
มาช่อง ก็ยังไม่ได้เที่ยวถ้ำ
ระวังหัวหัวหัว
ระวังหัว ดันตูด
คานคานใช้วิธีคานเป็นหลัก
คาน ขึ้นมาแล้วแล้วเราคานเลยพี่
จับ
ดูเถอะท่านผู้ชม adventure ดู โรเล็กแหวนเพชรมาพร้อม ตรงไหนมันเข้ากับ adventure เนี่ย
จะลงไปดูตรงนั้นเลยถ้าใครจะดูน้ำ
ระวังหัวว้าว
โอ้ที่สุด
ยาย
เดี๋ยวช้าๆ1 2 3อุ้ยใส่ล่างอย่างนี้อันตราย ลงได้เหรอคะอาจารย์
ได้
ถามจริง
รอกันไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้พระอาจารย์นำก่อนอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายดูว่าพระอาจารย์จะลงยังไงอ่ะ
แย่เยอะแล้วนะ
มาหนูถือไฟฮะ
แล้วก็เหยียบตรงนี้ก่อนแล้วก็มือจับตรงนี้ แล้วก็เหยียบตรงนี้แล้วก็ค้ำตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็หย่อนลงตรงนี้
โอเคงั้นอาจารย์ไฟไปด้วย
มาตรงนี้
อาจารย์คะ
นะ
ไฟค่ะ
ใช้อุ้งมือดันไว้ ใช้อุ้งมือดันข้างบนไว้
ดันฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ไว้
ลื่น
ฝั่งนี้ดันฝั่งนี้
เฮ้ย
ดันฝั่งนี้เปิ้ลเดี๋ยวข้อเท้าเปิ้ล
ต้องจับแขนพี่เปิ้ลตรงนี้ค่ะพี่
ขายาวอ่ะ
ได้
โชคดีมากเป็นคนขายาว
ขายาวได้เปรียบ
เหยียบถึงเลยอ่ะ
ง่ายสุด ปลอดภัยสุดสไลเดอร์
และคนแดง
ซ้ำ
ได้ได้
อ่ะนี่รับ ไม่ยากนะ
ได้นะ ได้แล้วค่ะ อ่ะพี่สู้
หาสู้หาสู้
สู้เธอดูฉันนี่
อ๋อนั่งรอที่นี่เดี๋ยวมารับ
เอออยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่ค่ะ เหนื่อยแล้ว พักทานออร่าเซก่อนนะคะ
หายเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
มาชิงมาไปชิงมาฉีก
ฉีกฉีกเดี๋ยวพี่
เราจะไม่ทิ้งอะไรที่แบบ คือออร่าเสร็จเราไปได้ทุกที่นะ แม้แต่ในถ้ำ อ่ะหนู นี่หันก้นมา เห็นไหม ว่าเรารักออร่าเสกแค่ไหน ที่ใส่ออร่าเสกเราเห็นป่ะ หาไม่ได้นะบอกให้รุ่นเนี้ย ออร่าเสกสไปเดอร์แมน
หัว
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ในถ้ำใช่ไหม แวะมาในถ้ำ
โอ้ยคอนเทนต์อย่างเงี้ยวันหลังไม่ต้องคิดแล้วนะออฟ
พอแล้ว <laughs> คลิปนี้น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงครับพี่
ดูท่านะดูท่านะ
ระวังหัวพี่ กลิ้ง very good มากเลยพี่
หัว
หัวพี่ <laughs> เดี๋ยวจบไม่สวย พอแล้ว
โอ้ย
เตยหลบแล้วเตยหลบ
เดี๋ยวบ้านไป
หัวพี่หัว
กิ้งไว้กิ้งดู
อย่าติดเลสพี่ติดเลสติดเลส โอ้โหติดเลสพี่
ก้มต่ำ
หลังพี่หัว
สไปเดอร์แมน
ต้องต่ำกว่านั้นอีกพี่ จริงๆจริงๆพี่ ต้องต่ำกว่านั้นอีก
ไม่ใช่ละ
พี่ดูข้างหลังสิคะดู
ข้างหลัง เฮ้ยหลังครับพี่เปิ้ลจริง นี่ผมพี่ซูจะเกี่ยว <laughs> พี่ โอเค
หัว
หัวนะระวังนะระวังนะทุกคน
ก็เป็นถ้ำที่ตกสำรวจนะคะตรงนี้ก็พูดง่ายๆเหรอว่าจะไม่เคยมีใครได้อะไรยังไงส่วนมากก็จะเป็นพระธุดงค์ที่เข้ามา แต่บังเอิญว่าพี่เปิ้ลเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเหอะ มาเป็นโยมอุปถากท่านเนี่ย15-16 ปีแล้วนะคะถ้ำอันนี้พี่เปิ้ลก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมความงดงามแล้วก็การเข้าเนี่ยลำบากมากดูนะตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะจะอารมณ์เหมือนประมาณเป็นร่มฉัตรนะคะแล้วก็จะมีเสาค้ำแล้วก็จะมีอยู่ตรงกลางเนี่ย ดูแล้วแบบว่า มีความรู้สึกว่าตรงนี้ มีความขลังยังบอกไม่ถูกเพราะว่าความมหัศจรรย์ของถ้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ มันกำหนดไม่ได้แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือว่ามันสามารถทำเป็นรูปแบบเหมือนล่มได้เป็นแบบฉัตรได้แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแค่เสาเดียวที่ค้ำยันเห็นไหมพูดง่ายๆเหอะเป็นอะไรที่ดูแล้วมหัศจรรย์มากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็วันนี้นะคะก็จบคลิปนะคะ Madample นะคะพาลอดถ้ำหรือมุดถ้ำนะคะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและเจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้ว เป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกค่ะ
สนุก
ค่ะ
มาก
มากค่ะ
เนาะแนว adventure วันนี้บอกเลยมันไหม
สุดยอดเลยค่ะ
ไหนดูได้ข้างหลังอะ
แต่ละคน
อุ้ยเลอะนิดหน่อยไหนดูดิ
อย่างเดียวที่ขาดไม่ได้ค่ะ
อุ้ยออล่าเซ ดูเดินอะไรยังไงเดินถ้ำกันให้เลอะ
แล้วของพี่เปิ้ลล่ะครับ ของพี่เปิ้ล
โอ้ยพวกเธอนี่ไม่ไหว
ทำไมดูไม่เลอะเลยพี่โอ้โห
โอ้โห ตูดขาดด้วย